หนึ่งสองสามสวัสดีครับ ผมชื่อภูดิตศิริพรเทวันครับ เป็นนิสิตในวิชา IoT ครับผม ก็หลักๆ โปรเจกต์ของผมจะมีปัญหา background มาจากว่าเวลากลางวันหรือว่าตอนข้ามถนนในช่วงเลิกงานอย่างเงี้ยครับ คนส่วนใหญ่ก็จะยืนรอที่ ตรงทางม้าลายใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเวลาบอกว่าโอเค เราต้องรอกี่วิ แต่ปัญหาปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นก็คือ สมมุติว่าเรายืนรอช่วงยกตัวอย่างเช่นเซ็นทรัลชิดลมครับ ตรงเซ็นทรัลเวิลด์ ก็จะมีคนยืนรอหลังจากไปไหว้พระพรหมใช่ไหมครับ แล้วก็เขาก็ยืนรอกันเป็นจำนวนมากเลยครับ แต่ว่ารถในช่วงเวลากลางวันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าในช่วงตอนเย็นครับ ทำให้คนต้องยืนรอมากเกินความจำเป็นเกินไปครับผมนี่เลยเป็นปัญหาที่ผมได้ลองเอามาใช้ในโปรเจกต์นี้ดูครับ หลักๆ ผมแค่คิดวิธีการแก้ปัญหาจากการที่ คิดว่าการที่คนเยอะควรจะได้ข้ามก่อนอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลย คิดว่า ผมก็เลยให้ตัวกล้องเป็นตัวจับแทนครับ จับคนว่าโอเค ตอนนี้คนของเรา ตอนที่ยืนรอเนี่ย มีเยอะมากแล้วนะสมควรจะได้ข้ามก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าโปรเจกต์ที่ผมทำตอนนี้คือ เป็นโปรเจกต์สเกลเล็กนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์สเกลเล็กของผม <coughs> ว่าผมไม่สามารถเอาสเกลที่เป็นสเกลคนจริง ๆ มาได้ครับ ผมก็เลยจะใช้ เป็นไฟปกตินะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัว Minion ครับ เป็นตัวคนแทน ครับผม ก็หลักๆ ในช่วงจะเห็นว่าตอนนี้ไฟเขียวอยู่นะครับ สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราเดินข้ามได้ไหมเราจะเดินข้าม ผมมีเซ็นเซอร์เอาไว้ แล้วก็จะมี เหมือนกับมีแต่ตรงนี้ครับ จะมีตัวเจ้า vibration module ครับ เอาไว้สั่นแจ้งเตือนพื้นว่า ตอนนี้ว่าจะ alert เราว่าโอเคเราข้ามไม่ได้นะ อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็พอสมมุติว่า เรา สมมติว่ามีกล้อง detect จับได้ว่ามีคนยืนรออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูคร่าวๆครับ มันจะมีเสียงแล้วก็มีเวลา ขึ้นครับที่ เวลาของถนนนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้า สมมุติว่า ตัวกล้องมันจับคนได้มากกว่าหนึ่งขึ้นไปครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตัว Object ผมมันเฟรมมันช้านิดนึง คือปัญหาที่ผมเจอในโปรเจกต์นี้คือส่วนใหญ่จะมาจาก frame rate ของตัว Object Detection ครับ ที่ได้ทำขึ้นมาครับผม แต่ก็ เดี๋ยวสักครู่นะ เห็นที่ตัวไฟตัวเวลาไหมครับ เวลาจะหักเป็น step แทนครับแทนที่
อันนี้คือนับถอยหลังไปเรื่อย
ครับใช่ครับ คือถ้ายิ่งคนเยอะขึ้น step ที่ลดก็จะมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่านี้เป็นตัวอย่าง ครับใช่ครับ เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับผม อืม โอเค พอมันใกล้ถึง เวลาใกล้สิ้นสุดนะครับ ก็จะ ตามปกติของถนนทั่วไปเลยครับ ก็จะมีไฟเหลืองไฟแดงนะครับ แต่พอไฟแดงปุ๊บ ก็จะมีไม้กั้นครับ กั้นรถไม่ให้ขับผ่าน แล้วก็ลดเชือกที่เป็นที่กั้นตรงคนข้ามถนน แล้วก็สามารถคนเดินได้ครับ โดยที่ผมจะมีไฟเอาไว้ว่าไฟเขียวตรงนี้ครับ เอาไว้แจ้งเตือนว่าเราข้ามได้แล้ว อะไรเงี้ยครับ โดยที่ยิ่งกระพริบเร็วขึ้น มันก็จะบอกว่าให้เรา มันใกล้หมดแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะกลับเป็นระบบปกติ ถ้าเราจะเดินข้าม ก็จะเป็นไวเบชั่นบอกว่าข้ามไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยครับ นี่คือเป็นภาพรวมของโปรเจกต์ผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ